สวัสดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนนะจ้า วันนี้มาพบกับอีกวันนี้ก็คือเป็นวันที่18นะคะ วันนี้เราจะมาตัดทุเรียนอีกรอบหนึ่งแต่ว่า พ่อใหญ่เอ้าพ่อใหญ่หนวดมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ๋อนึกว่ามีปัญหา
บัดนี้ถึงเวลาเป็นมงคลอันเลิกแล้ว
โอ้ยสั่นสั่น
ข้าพเจ้าพ่อใหญ่หนวดจากแม่น้องไอติมลุยสวนจะทำการ ชาวสวนเขาเรียกว่าตัดทุเรียน ถ้าคนบุคคลธรรมดาทั่วไปก็ถือว่าเก็บทุเรียนณบัดนี้ไป
ไปเลยตามกันไป
เอามานี่นี่นี่ เขาบุว่าที่ของใส่ดอกเอา
ตอนนี้ กำลังพ่อใหญ่หนวดกำลังรับอยู่ ปึ๊บ เนี่ยเราก็จะมี ทีมงานกันอยู่ประมาณ 3-4 คนนะเพื่อนๆ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ทีมงานแต่ละคนนี้ไม่เคยตัดทุเรียนเก็บทุเรียนเลยนะครับ
ค่ะไม่ใช่ไม่เคยมือใหม่หมดเลย
แต่พ่อใหญ่หนวดก็ต้องไปบอกผู้ตัดนะครับถ้าตัดผิดพลาดแค่ลูกเดียวก็ลูกนั้นไม่ต่ำกว่า400-500นะครับ พ่อใหญ่หนวดขึ้นไปบอกแล้วลูกไหนเป็นลูกไหนลูกไหนเป็นลูกไหนนะครับ
กินได้เพิ่นมาเก็บมงกุฎเนาะ
นู่น
มือเก็บมงกุฎ
เบาก้อนนอนนาขึ้นไปนู่น
เอ้า
เบาก้อนคนนอนนาฝากซ่องเพิ่นนำเด้อ พี่น้อง โอ้แม่น้องไอติมว่าบ่พอเนาะมาเด้อวะแม่น้องไอติมคนพูดแบบนี้
เออ
<laughs> แล้วก็มีหลายช่องอยู่ตรงนี้บ่าวสิงห์น้องหมื่นก็เหมือนกันฝากช่องเพิ่นด้วยนะคะบ่าวสิงห์น้องหมื่นนี่เขาจะเกี่ยวกับไปใส่เบ็ดใส่มองได้ปลาทุกวันใส่เบ็ดตามคลองตามบึงเนาะแล้วก็ทำสวนด้วยชีวิตของบ่าวสิงห์น้องหมื่น ตัดหญ้าทำงานชีวิตประจำวันเพื่อนๆให้กำลังใจบ่าวสิงห์น้องหมื่นด้วยนะคะ
เอา วันนี้พ่อใหญ่หนวดมาตัดทุเรียนแก่นะครับสำหรับคนตัดนี่ก็ยิ่งแก่กว่าทุเรียนนะครับขอบอกนะครับ เพราะพ่อใหญ่หนวดนี่ก็แก่กว่าทุเรียนนะไอ้ที่บอกตรงๆนะครับ เราตัดทุเรียนวันนี้ มีแต่แก่ๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนเราไม่ตัดอ่อนนะครับเพราะคนตัดแต่ละคนนี่รวมกันก็ประมาณสัก350 ปีนะครับ
โอ้โอ้พ่อใหญ่หนวด เจ้าตลกจังเลย
ผมเป็นคนไทยตลกครับ
วันนี้แม่น้องไอติมมาขอเป็นตากล้องนะเพื่อนๆ แม่น้องไอติมไม่โฟฝีมือนะวันนี้ แม่น้องไอติมพักสักวันหนึ่งเพราะว่าวันนั้นเก็บไปพ่อใหญ่หนวดก็ปวดแขนยังไม่หายเลย
ลูกอยู่ข้างหลังเจ้าหน่วยไงอ่ะ
แล้วก็เข้ามาอยู่ใต้ต้นทุเรียนแบบนี้ก็อันตรายนะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้ว่าทุเรียนเขาจะร่วงลงมาให้เราเมื่อไหร่
อยู่ข้างหลัง ลูกนั่นก็ได้ ลูกต้นนาเจ้า
ดู ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนจับดีๆนะ เชฟก่อนนะคะ
อึบ
วันนี้ก็ไปกิ่งใหม่ นี้เบาก้อนกำลัง ตอนนี้กำลังเซฟกำลังนั่นก่อนนะเพื่อนๆ
ครับ
มา
อ้าวพ่อใหญ่หนวด
เอา
เออ
รุ่ม แม่น้องไอติมก็เชียร์ อันนี้คือเรามาถ่ายภาพมุมสูงนะคะ
บ่มีตัวแสดงแทนดอก
เรา ไม่ได้ใช้โดมใช้อะไรนะคะเราใช้
อึบ
ปีนต้นไม้ล้วนๆ
ไม่มีตัวแสดงแทน
เออ เบิดเลยบอล
เอา
เออ
ก็คือว่าจะทุกสวนนะเพื่อนๆก็เขาจะเร่งตัดกันแล้วเพราะว่ามันแก่เต็มทีแล้วเนาะ ก็สวนแม่น้องไอติมก็ทุเรียนก็ไม่ค่อยเยอะหรอก ประมาณอีก 3-4 ปีพี่น้องก็เยอะเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังลงตายายเขากำลังลงทุเรียนอยู่
ไม่ได้
พี่ลงก่อน
พี่
กำลังหามุมอยู่เพื่อนๆ
ตรงนี้ออกไปใหม่ไปหนีได้ไม่สิเหลือยิ่งมาเลย
บางทีไปโดนกิ่งหน่อยก็คือ
เออ
ผิดพลาด
อึบ
คนรับข้างล่างก็อันตราย บางทีนะ เนี่ยตอนนี้เราก็มาดูข้างบน เนี่ยตอนนี้อยู่ปลายสุดเลยเด้แม่น้องไอติมอยู่ปลายสุดเลย
เออ
วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะจะได้ประมาณกี่ร้อยโลเราไม่รู้นะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กำลังมาตัด
เออ
ต้นแรก ต้นแรกกระสูงบักเติ้นเทิน คนตัดนี่แทบจะนอนเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเสี่ยงมากนะเนี่ย ก็ดีแต่มีปอแก้วไว้อยู่ประมาณ4 เส้น
วัน
โอ้ย ติดใบ
ข้างล่างดีๆนะครับ
มากมาก
เรามาลุ้นข้างล่างอีกรอบหนึ่ง
เออ
ตอนนี้กำลังขนทุเรียนมาเก็บที่โรงนะคะ
สอบมาหมดพอดีกู
ก็ขนมา
เอาอยากให้กู
ตอนนี้เราจะเอาลงตรงนี้ ลงกองไว้ก่อน วันนี้ทุกคน วันนี้เอาลงมาไม่เยอะนะวันนี้คือวันที่18นะคะประมาณไหนหลังวันที่20หรือวันที่20เราจะตัดอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็เล็มแต่ว่า เล็มแต่มันก็ไม่ได้หัวเยอะหรอกเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ สวยเลยเนี่ย เราจะเอาไปส่ง เดี๋ยวค่อยตัดใหม่ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้เลยเพื่อนๆ อย่าลืมค่ะ ผู้ใดอยากทานทุเรียนก็ติดต่อมาช่องแม่น้องไอติมลุยสวนได้เด้อจ้า ปีนี้เราจะส่งทางนี้ เรายังไม่รู้ทางออนไลน์เนาะ ทีนี้ก่อนปีต่อไปเราค่อยวางแผนกันใหม่ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาชมช่องแม่น้องไอติมลุยสวน และซัพพอร์ตโฆษณาให้แม่น้องไอติมลุยสวนเนาะ ถือว่าท่านมีพระคุณกับแม่น้องไอติมมากๆเลย แม่น้องไอติมจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้และครั้งต่อไปนะคะ จะพยายามสร้างคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนมีความสุขและมีความรู้นิดๆ อ้าว สำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพ่อใหญ่โนด สบายดีจ้า